Vardy, he's run where to from here? And Vardy! The chase is on. Pumps it in gently. Shoot! Chance! Oh, wow! And the counter is on. Sterling. Vardy. He's had a go!
สวัสดีครับทุกคนครับ Featured Players Club Selection รอบปัจจุบันนี้ผมก็รีวิวไปแล้ว สาม สโมสรจาก สี่ สโมสรนะครับ ในคลิปนี้มาต่อกันที่สโมสรที่ สี่ เลสเตอร์ซิตี้ครับ ตัวแทนของเลสเตอร์ซิตี้ที่อยากจะรีวิวในวันนี้นะครับ ก็คือเจมี่วาร์ดี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า Featured Players ของวาร์ดี้ในเวอร์ชันนี้จะเก่งสักแค่ไหนนะครับสำหรับวาร์ดี้ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเมื่อเราทำเลเวลตันนะครับจะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบสี่ หน้าตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีแล้วนะแต่ว่าร่างกายยังสดอยู่เลยนะครับความสามารถในการยืนตำแหน่งเล่นเกมรุก เก้าสิบหก ครับ ball control แปดสิบหก เลี้ยงบอลค่อนข้างน้อยนะครับ แปดสิบเอ็ด เลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ แปดสิบสาม นะครับส่งสั้นส่งยาว เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบสี่ นะครับ finishing เวอร์ชันนี้ เก้าสิบสาม นะครับลูกโหม่ง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สปีด เก้าสิบเก้า อะเวอร์ชันนี้วาร์ดี้สปีด เก้าสิบเก้า ครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของวาร์ดี้นะฮะสุดยอดจริงๆครับสปีดต้น แปดสิบเก้า นี่ไปกินยาอะไรมาเนี่ยสปีด เก้าสิบเก้า ฮะ kicking power เก้าสิบเอ็ด ครับพลังกระโดด แปดสิบสี่ นะครับความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ balance การทรงตัวนะครับ เก้าสิบเอ็ด ความอึด เก้าสิบสอง นะครับ อืมอ้าวเดี๋ยวแวบๆนะครับมี ความดุดันด้วยนะครับเป็นกองหน้าที่มีความดุดัน เก้าสิบสาม นะครับส่วนการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็คือเท้าซ้ายเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับวาร์ดี้นะฮะจะมีสกิลทั้งหมดเต็ม max สิบ สกิลครับมีสกิลโหม่ง heading ครับถึงแม้ว่าค่าพลังโหม่งไม่ดีแต่มีสกิลโหม่งนะครับมีสกิลยิงชิปนะครับ acrobatic finishing จบสกอร์ท่ายากยิงจังหวะเดียว first time shot แล้วก็มีสกิลส่งบอล one touch passing one two นะครับสกิลปั่นก้อยนะครับยิงจุดโทษเรียกฟาว fighting spirit นะครับ playing style ของเขาเป็น goal poacher นะครับ เจมี่วาร์ดี้นะครับใน PES สองพันยี่สิบ เนี่ยเป็นกองหน้าที่มีความเร็วสูงมากนะครับมีบางเวอร์ชันที่เป็น Featured Players เนี่ยสปีด เก้าสิบเก้า นะครับแต่ว่าพอหลังจากอัปเดตมาเป็น PES สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เหมือนเขาจะแผ่วลงไปนะเหมือนจะแผ่วลงไปนะครับในเวอร์ชัน Base Player ก็สปีด เก้าสิบ ต้นๆนะครับเมื่อทำเลเวลตันนะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยออกมาเป็นที่น่าแปลกใจครับเต็ม max เก้าสิบเก้า เลยครับสปีด เก้าสิบเก้า ฮะแล้วเป็นสถิติเป็นนักเตะที่อายุเยอะที่สุดที่มีสปีด เก้าสิบเก้า ในเกมนี้นะเออด้วยวัย สามสิบสาม ปีนะโดยปกติแล้วนะครับวัยขนาดนี้เนี่ยก็ไม่ใช่วัยที่จะมาวิ่งแข่งกันแล้วนะฮะแต่ว่าวาร์ดี้ไม่ใช่นักเตะเพศนั้นครับยังสามารถใช้ความเร็วได้ด้วยวัย สามสิบสาม ปีฮะ นี่ร่างกายฟิตสุดยอดจริงๆครับยังกับวัยรุ่นเลยนะ พอเวอร์ชันนี้ speed เก้าสิบเก้า ปุ๊บเนี่ยโหดขึ้นมาทันทีเลยครับทุกคนยืนกองหน้านะฮะโยนหลุดแทงหลุดครับเล่นสบายมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะจังหวะชิง one two หรือว่าใช้ความเร็วดูจังหวะนี้ครับ speed นี่ฮะโดนกระชากโดนดึงเอาไม่อยู่ครับแล้วซัดด้วยขวา โอ้ย โหดขึ้นทันตาครับกินยาอะไรมาครับ speed เก้าสิบเก้า ปกตินักเตะที่มีค่าพลังที่ก้าวกระโดดแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Player of the Week นะแต่ว่านี่เป็น Club Selection นะทุกคน ดูฮะ เห็นชัดเลยนะครับว่าโอ้โห action นี้สุดยอดมากครับอย่าดึงสิผลักเลยฮะแล้ว speed ล็อกกลับเข้ามาแล้วซัดด้วยขวาแปรๆฮะ ตุงตะข่ายเรียบร้อย ดูจังหวะนี้ครับต่อเนื่องครับ เดโก้จิมต่อแล้วก็ยืนตำแหน่งดีเอ้าเหวอเหลือโกม โกเหวอครับทำเข้าประตูตัวเองยิงชนเสาแล้วเด้งมาชนหลัง แม่นี่ก็เป็นข้อดีของกองหน้าที่มีความเร็วสูงนะครับทำให้เราเล่นง่ายนะจังหวะแทงจังหวะไหลนะครับหรือชิ่ง one two นะครับอันตรายสุดๆอยู่แล้วนะครับ นี่ผมนึกภาพเอ็มบัปเป้เลยนะฮะทุกคนแต่อาจจะสู้เอ็มบัปเป้ไม่ได้แต่ก็มันก็สะใจไง นักเตะ อยู่ในทีมระดับกลางๆแล้วมีความเร็วสูงแบบนี้เนี่ยเวลาเล่นมันก็ได้อรรถรสไปแบบนี้ฮะดูฮะดูกระชากโอ้โหชนสามเหลี่ยมถ้าเข้านี่สุดยอดมาก ดูจังหวะนี้ครับขอลองโยนบ้างเด็กโบกไม่ถึงฮะบอลยังไม่ตายเอาอีกทีหนึ่ง เอาอีกทีหนึ่งเด็กโขกเข้าไปเต็ม <laughs> จริงๆวาดี้เนี่ยเป็นกองหน้าที่มีความสามารถในการหม่งบอลเล่นลูกกลางอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามี skill heading นะมี skill heading นะครับทุกคน แต่ว่าน่าเสียดายครับทุกคนคือเขามีสิบ skill แล้วไงแล้วไม่มี skill ยิงโหดๆอย่าง dipping shot rising shot long range drive long range shooting ไม่มี skill ยิงโหดๆเลยนะฮะมีแค่ first time shot คือยิงจังหวะเดียวแล้วก็ skill กองหน้าจบสกอร์ acrobatic finishing นะครับที่เหลือไม่มี skill เลยพอมี skill เต็ม max สิบ skill เนี่ยเราเปิด skill เพิ่มไม่ได้ฮะ แม่จังหวะนี้ทำชิ่งประสานงานทีมเวิร์กดีทีเดียวครับจบสกอร์นะครับ acrobatic finishing หรือว่า first time shot นะครับก็ยัง เป็น skill ที่จำเป็นสำหรับกองหน้าตัวเป้าแบบนี้นะครับดีดเคาะเข้าไปครับค่อยๆนะ สวยงามครับ มาดูจังหวะนี้ครับขึ้นเกมไปตรงกลางๆดื้อๆนี่แหละครับแล้วฉีกมาด้านขวาแล้วเบิ้ลต่อแล้วซัด first time shot ทำงาน เนี่ยยังอันตรายสุดๆนะครับการเคลื่อนที่ของเขาการเคลื่อนไหวของเขาการยืนตำแหน่งของเขาแล้วก็การจบสกอร์ของเขานะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะถึงแม้ว่าค่าพลังจะไม่สูงนะแต่ว่าเล่นแล้วมันก็คล่องดีนะครับนักเตะที่มี speed สูงๆแบบนี้เนี่ยความสามารถเฉพาะตัวในเรื่องของการออกตัวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดูครับขอเร็วไว้ก่อนครับที่เหลือค่อยว่ากันนะ มา
So both teams emerge same as they were before.
ฝากไว้ครับยัด เข้าไปพลิกครับพลิกแล้วฝากแบบนี้เป็นลูกหากินของแผนหน้าสามนะครับ ไม่เข้าใช่ไหมวกกลับเข้ามาแล้วขอลองยิงไกลบ้าง นี่ขนาดไม่มี skill ยิงไกลนะ ถ้ามันเข้าข้อจริงๆอ่ะถ้ามันจัดระเบียบร่างกายดีๆแล้วก็ทิศทางดีจริงๆอ่ะครับถึงแม้ว่านักเตะไม่มี skill ยิงไกลนะครับมันก็สามารถยิงไกลได้ดีนะครับดูฮะ แตะหลบแล้วยิงเหมือนปั่นนิดนึงนะฮะ สวยงามครับ เล่นง่ายมากนะบอกเลยเล่นง่ายมากนะครับกองหน้าประเภทเนี้ยเป็นกองหน้าที่เล่นง่ายนะ หนึ่ง Playing Style Goal Poacher นะครับสองมี Offensive Awareness หรือว่าการเล่นเกมรุกการยืนตำแหน่งที่ดีนะครับสามมีความเร็ว มีคุณสมบัติสามอย่างนี้แค่นี้ก็เล่นง่ายแล้วนะครับผม ดูฮะทำชิง one two แล้วซัดอีกทีนึงแหมยิงมาตรงตัว
Ball's come loose
นักเตะประเภทนี้เล่นง่ายครับกองหน้าประเภทนี้ครับแล้วลองโยนบ้างครับหลุดสิครับเหวอมงเคลียร์ไม่พ้นแล้วซัดเลยโอ้โห ลูกนี้เป็นอะไรที่โคตรสะใจครับ แม่ first time shot ครับแล้วเป็นแฮตทริกไปเลยแมตช์นี้ เดี๋ยวดูครับโยนหลุดแทงหลุดโยนแล้วมงไม่เคลียร์ใช่ไหมซัดเลยไม่ต้องรอบอลตกพื้นฮะ สวยงามมากแล้วแบบเสยคาเสยคาเลยนะสวยมาก ดูฮะดูการเคลื่อนที่ของเขาด้านในนะครับดูการเคลื่อนที่ของเขานะดูการเคลื่อนที่ของเขาแล้วก็โฉบมาโอ้โหโตปิโดมง <laughs> ไม่เข้าครับถ้าเข้านี่สวยมาก นี่แล้วประตูเนี่ยปัดออกมาจากปากประตูอะเส้นปากประตูนิดเดียวเท่านั้นเองอะ มาอีกทีนึงฮะจู่โจมจากด้านข้างบ้างครับไม่มี skill มงแต่ขอลองจู่โจมจากด้านข้างแล้วปาดเข้าไปแล้วเข้าฮอตครับ นี่แหละครับออกตัวดีนะฮะ speed ดีผมก็ไม่รู้ว่าทำไมกองหน้าที่มีความเร็วสูงแล้วเล่นจังหวะแบบนี้มันมันเข้าฮอตได้ดีนะ อาจจะเป็นเพราะว่าการยืนตำแหน่งได้ดีนะครับการจบสกอร์ดีนะฮะ ทำให้เข้าฮอตได้ดีแบบนี้นะครับ มาจู่โจมจากตรงกลางบ้างครับ พักไว้แล้วยัดไป บังครับหมุนกลับมาหมุนกลับมาล็อกกลับมาแล้วจิ้มอีกทีนึงโอ้โห นิดเดียวฮะเฉียวสามเหลี่ยมไปนิดเดียว ก่อนหน้านี้เนี่ยหลายคนมองข้ามเจมี่วาร์ดี้ไปเลยนะครับเนื่องจากว่าความสามารถเขา drop ลงไปนะครับโดยเฉพาะความเร็วนะจาก PES สองพันยี่สิบเนี่ยมี speed เก้าสิบเก้า ใน featured player บางเวอร์ชันนะครับแต่ว่าใน PES สองพันยี่สิบ ดูจาก base player แล้วเนี่ยโอ้โห speed ไม่น่าจะกลับมา เก้าสิบเก้า ได้แต่ว่ามันก้าวกระโดดมา เก้าสิบเก้า แล้วซัด ทำให้หลายคนที่เปิดได้นะครับก็ก็ก็นำมาใช้กันบ้างแล้วนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าความสามารถโดยรวมนะครับเรื่องของ skill นะครับอาจจะมีน้อยไปหน่อยนะครับแต่ว่าเรื่อง speed เนี่ยดูทุกคนฮะ มันได้เปรียบไงกองหน้า speed เก้าสิบเก้า เนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เล่นง่ายนะฮะเล่นง่ายนะครับถึงแม้ว่าเรื่องของการครองบอลการเลี้ยงบอลของเขาอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าจังหวะการวิ่งอ่ะเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องครองบอลอะไรมากไม่ต้องเลี้ยงบอลอะไรมากไงขอไวไว้ก่อนนะฮะขอให้เราสายตาดีๆนะครับทำชิ่งแบบนี้แล้วหลุดแล้วซัดแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่เล่นง่ายนะครับโดยเฉพาะการเล่นแผนหน้าสามแบบนี้นะครับหรือแผนหน้าสองก็แล้วแต่นะดูฮะดูความเร็วครับ พยายามทดสอบความเร็วดูนะว่าจะไปได้แค่ไหนครับ ตัดเข้าไปอ้อมเข้าไปแต่ไปไม่รอดครับ อย่าฝืนจนเกินไปครับ ถึงแม้เขาจะมีความเร็ว เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเล่นเป็นทีมเวิร์กนะ แต่ผมพยายามที่จะให้เห็นความสามารถโดยรวมของเขานะ ดูฮะ ดูจังหวะการกระชากแล้ว fake โอ้โห หลอกสองคนแล้วดีดปั่นก้อย นี่ถ้าเข้านี่สวยมากครับ มันเล่นง่ายไงบอกเลยมันเล่นง่ายนะฮะ ถึงแม้ว่าค่าพลังโดยรวมอย่างอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเปิดได้นะครับ ลองทำเลเวลตันนะครับ ไม่เปลืองไอเทม Special Trainer เพราะว่าเขาอายุ สามสิบสาม ปีแล้วครับ ดูจังหวะนี้ครับ ประตูประตูออกมาเหวอ กะจะออกมาตัดนะ แต่ว่าวาดี้จับบอลแรกดีฮะ ก็เลยได้เปรียบไปเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Still goalless. Just back from your break. And Vardy! Wasn't easy. As Tesco noted, the keeper has just received an A plus grade.